ก็พอดีได้มีโอกาสเดินทางไปถ่ายทำสารคดีนะครับเกี่ยวกับวัด ถ้ำสีชมพูที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะ ก็เพื่อมาใช้ในช่องสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของผมนี่แหละครับหาชมสารคดีชุดนั้นได้ในช่องนี้นะฮะ พอดี ไม่ทราบมาก่อนนะครับว่า เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้สามารถติดต่อสื่อสารกับพญานาคได้นะครับเพื่อใช้ในการดูดวงตรวจดวงชะตาราศีให้กับญาติโยมที่มาทำบุญอยู่ได้นะ พอดีได้ข้อมูลจาก สดๆแบบจากพระในวัดเลยก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปให้ท่านตรวจ ดวงชะตาราศีให้นะครับก็ เท่ากับว่าไอไอเงินค่าขันเนี่ยยี่สิบบาทเนาะ ไอค่าขันที่ว่าเป็นธรรมเนียมที่เขาบังคับที่นั่นก็คือค่าขันครูอะไรของเขาสักอย่างหนึ่ง ที่เหลือก็แล้วแต่เราศรัทธานะครับจะถวายแต่เราถวายเท่าไหร่เขาก็ตีเขาเป็นเงินที่ว่าเราร่วมสร้างพระองค์ใหญ่เนาะพระปางเปิดโลก นะครับองค์ใหญ่เลย แล้วก็สร้างศาลาสร้างทุกอย่างภายในวัดด้วยนะครับแล้วแต่เราศรัทธาเลย ก็หลังจากที่ได้เข้าไปดูเนาะ ปกติผมไม่ค่อยได้ดูดวงหรืออะไรพวกนี้นะแต่ก็ก็ชอบชอบที่จะ พิสูจน์นะครับเขาว่าแม่นก็เข้าไปพิสูจน์ผมให้การยอมรับเลยนะครับถ้าใครต้องการดูดวงชะตาแบบไม่ต้องถามวันเดือนปีเกิดเนาะ แบบท่านก็จะสื่อสารกับพญานาค อ่าแล้วก็จะตอบเราตามที่เราสงสัยเราถามแม่นครับผมให้การยอมรับว่าแม่นเพราะฉะนั้น อ่าอยู่ถ้ำสีชมพู นะครับจังหวัดบึงกาฬถ้าใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอยากรู้ดวงชะตานะครับ การันตีให้เลยนะครับว่าไปดูได้นะครับรับรองไม่ผิดหวัง นะครับดู จะว่าเป็นการลงทรงไม่ใช่นะครับจะเป็นการสื่อสารถามกับพญานาคผู้ดูแลปกปักรักษาที่วัด ถ้ำสีชมพูเนี่ยจะมีอยู่หลายพญานาคอยู่หลายที่หลายท่านด้วยกันนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นใครที่อยากดูนะครับ คนจนก็ดูได้คนรวยก็ดูดีนะครับไม่จำเป็นต้องใช้สตางค์สูงๆเชิญเลยครับเท่ากับ ท่านได้ไปร่วมกันพัฒนาทำบุญที่วัดถ้ำวัดถ้ำสีชมพูด้วยนะครับ ได้ทั้งตรวจดวงชะตาแม่นๆนะครับแล้วก็ได้ร่วมกันสร้างถาวรวัตถุเป็นวิหารทานภายในวัดด้วยนะครับเชิญเลยครับที่วัดถ้ำ สีชมพูจังหวัดบึงกาฬ นะครับ สามารถพิมพ์หาใน Google แผนที่ได้เลยนะครับสะดวกครับ เชิญมาทำบุญกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ